วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้บันทึกเสียงเพลงในโทรศัพท์มือถือ iPad iPhone แอปอะไรไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำแอปทำเพลงใน iPad แล้วก็ iPhone นะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือค่าย iOS นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า GarageBand นะครับ หลายๆ คนเห็นผมทำเพลงใน YouTube นะครับ ก็ผมใช้แอปพลิเคชันตัวนี้แหละในการทำเพลงนะครับ ในการอัดกีตาร์ sound ดนตรีต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้ใช้คอมเลยนะ ใช้ iPad อย่างเดียวเลยนะครับ เห็นเสียงออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ไมโครโฟนตัวนี้แหละ ไมโครโฟน Sennheiser xs1 นะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น ไมค์ไดนามิค นะครับ มันก็จะให้ให้เสียงที่เสียงรบกวนไม่เยอะนะครับ เราก็จะได้เสียงที่ที่มันแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยได้ดี ผมใช้ตัวนี้อัดกีตาร์ด้วยนะ ผมใช้ไมโครโฟนมาต่อเข้า Audio Interface อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Audio Interface Ammoon A AGM ศูนย์ สอง นะครับ ผมได้ทำรีวิวไว้ในช่องแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้มันเป็น Audio Interface ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสาย ยู เอส บี แบบนี้ใช่ไหมครับ Audio Interface เนี่ยเราจะไปเสียบเข้าที่ช่อง ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ แต่ว่าเราเอามาแปลงโดยใช้ตัวแปลงให้เข้าเป็น Lightning นะครับ แบบนี้เข้ามาที่ iPad นะครับ ตัวนี้ตัวแปลงตัวนี้มีแบบเสียบได้ สาม ช่องเราสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ในกรณีที่เราต้องการจะโอนย้ายข้อมูลเราก็สามารถเอามาเสียบได้นะครับ หรือว่าเสียบ เอส ดี card ก็ตัวแปลงตัวนี้ก็ไม่แน่ใจ สามร้อย กว่าบาทนะ ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada หรือ Shopee นี่แหละ เดี๋ยวผมหาลิงก์สินค้าไปวางไว้ให้แล้วกันนะครับส่วน iPad นะครับแอปพลิเคชัน GarageBand เนี่ยก็เป็นแอปฟรีนะครับ ติดตัวมาเลยกับ iPad หรือว่า iPhone ทุกคนมีอยู่แล้ว แต่บางคนก็ไม่ได้ใช้นะมันเป็นแอปอัดเสียงแอปทำเพลงที่ที่ผมว่ามันมันดีมาก มันสามารถปรับแต่งเสียงให้แบบหล่อๆ สวยๆ เพราะๆ ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครเริ่มต้นไม่มี Audio Interface อ่ะผมแนะนำว่าใช้หูฟังก็ได้ หูฟัง iPhone หูฟัง iPad นะนะ ก็เป็นสาย สามจุดห้า มิลแบบเนี้ยเสียบเข้าที่ช่อง สามจุดห้า มิลของ iPad แต่ iPad บางตัวมันก็ไม่มีไงนะครับ ถ้าไม่มีก็อัดสดๆไปนะฮะ แต่ถ้าของใครมี สามจุดห้า มิลแบบของผมเนี่ยก็เสียบได้นะครับ หรือถ้าใครเป็นรุ่น Type C ก็ต้องหาตัวนี้เป็นแบบ Type C เนาะ อันนี้ผมเป็น iPad mini ห้า นะครับ ก็เป็นแบบ Lightning นะครับ ผมก็จะเอาตัวแปลงเป็น Lightning แล้วกันนะ เข้าไปดูในตัวโปรแกรมกันดีกว่านะครับ GarageBand เปิดจากตรงนี้ หรือหรือเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อืม พอเราเข้ามาในแอปพลิเคชัน GarageBand นี่ครับมันก็จะให้เราทำเพลงกดสร้างเพลงตรงนี้ หรือจะเป็นเพลงเก่าๆที่เราทำไว้แล้วเนี่ยนะครับพวกนี้เป็นเพลงที่ผมอัดเสียงกีตาร์แล้วก็ทำดนตรีทำจังหวะไว้นะครับ มันก็มีเยอะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราสร้างเพลงใหม่กันเลยนะครับ พอเรากดสร้างเพลงนะครับ มันก็จะให้เลือก อุปกรณ์เสียงต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นการอัดเสียงก็จะเลือกไมค์นะครับ หรือเราลองปัดไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องสายเบสนะครับ กีตาร์เนี่ยเราสามารถเล่นกีตาร์เสมือนได้เล่นเครื่องดนตรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลอง drummer พวกนี้นะครับ เป็นจังหวะ เป็นจังหวะสำเร็จรูปมาให้นะครับ คลังเสียงรูปเพลงต่างๆ ในการ mix เพลงนะครับ หรือจะเล่นคีย์บอร์ด เปียโนอะไรต่างๆ อันนี้กลองเราสามารถตีกลองชุดตีอะไรก็ได้นะครับ ก็แอป GarageBand นี่มันถือว่าครอบคลุมแหละสำหรับงานทำงานเพลงนะ เดี๋ยวผมจะ เลือกอัดเสียงกีตาร์นะครับ อันนี้ถ้าเราอัดเสียงร้องเราจะเลือกอันนี้ ถ้าอัดเสียงกีตาร์เราก็จะเลือกอันนี้เครื่องดนตรีตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเครื่องดนตรีตรงนี้ก่อน อ่านะครับ พอเราเลือกอ่าเรื่องเป็นกีตาร์นะครับ เราก็สามารถเลือกเสียงกีตาร์เป็นรูปแบบต่างๆได้นะครับ เอาเลือกเป็นง่ายๆนี่ครับ Nice Room นะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอากีตาร์นะครับ ถ้าใครมีกีตาร์โปร่งไฟฟ้า เราก็หาแจ็ค แบบนี้มาก่อนนะครับ เสียบกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเข้านี่เลย เหมือนเราเสียบตู้แอมอะเสียบเข้านี่นะครับ แล้วก็ กีตาร์โปร่งไฟฟ้าเราก็เสียบแจ็คเข้าแบบนี้ ในการอัดเสียงนะครับ แบบนี้เราก็เปิด mix เข้าไปแล้วเราก็บันทึกได้ แต่ถ้าใครมีกีตาร์โปร่งธรรมดา กีตาร์โปร่งธรรมดาเราต้องมีไมค์ เอาไมค์จ่อที่กีตาร์โปร่งเอาอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นกีตาร์โปร่งธรรมดาแล้วกัน ผมถอดแจ็คนะ ผมไม่ได้ใช้ ผมมีโปร่งไฟฟ้าแต่ผมไม่ใช้โปร่งไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ไมค์ตัวนี้ในการอัดเสียงกีตาร์นะครับ ผมก็จะใช้ไมค์นะครับ ไมค์ตัวนี้จ่อกีตาร์โปร่งตรงนี้เลย โอเคนะ เราจ่อแบบนี้หลังจากนั้น เรามาอัด เดี๋ยวเราจะเริ่มอัดแล้วนะครับ เราก็เนี่ยเลือกเลือกตรงนี้ในการบันทึก ทีนี้เราอัดได้ track หนึ่งแล้ว เห็นไหมครับ เราอัด sound ดนตรีกีตาร์ได้ได้ track หนึ่งแล้ว ต่อไป เราเพิ่มได้ เราจะอัดกี่รอบก็ได้ กีตาร์ซ้อนกันสองลาย ลายที่สอง เดี๋ยวเราจะ อัดกีตาร์โซโล่อีกลายหนึ่ง อันนี้เราก็ อัดเรียบร้อยสาม track ลองฟังดูนะ หลังจากที่ เราหลังจากที่เราอัดกีตาร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กีตาร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราต้องการจะร้องแล้วครับนี้เราก็จะเลือกเป็นเสียงร้องแบบนี้นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะร้องร้องอัดบันทึกได้นะครับ ก็คือร้องเสียงเราก็จะได้ฟังเสียงไปด้วย ลองลองลองสัก track นึงดิ นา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  นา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  นา นานา นา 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 บันทึกไปเรียบร้อยนะครับ เราลองมาดู เสียง track ที่เราบันทึกเนี่ย เรามีทั้งอัดทั้งกีตาร์ทั้ง นี้เรียบร้อย
Na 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 na.
เราก็สามารถที่จะปรับพวกเสียง Echo เสียงอะไร อันนี้เสียง Reverb เสียงก้องนะครับ เสียง Echo ก็คือเสียงสะท้อนตรงนี้ได้ เสียงก้องตรงนี้ได้ หรือเราจะ ปรับอ่าเรียกว่า Auto Tune เนี่ยควบคุมระดับเสียงสูงต่ำตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น Auto Tune ได้ หรือเราจะเลือกเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ อ่า เอฟเฟกต์อ่าลองเลือกเป็นนี่ ไมค์ทองเนี่ย Extreme Tuning แบบนี้จะเป็นเลือก Auto Tune เดี๋ยวลองฟังดูว่าเสียง Auto Tune เป็นไง
Na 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 na.
นั่นตรงคีย์เป๊ะนะฮะ ก็เป็นเอฟเฟกต์อื่นๆที่ว่าเอาไว้เล่นต่างๆนะครับ เอาอัดไม่พอใจอัดใหม่ได้ก็ลบทิ้งได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า GarageBand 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 ตัวนี้นะ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครหลายคนที่กำลังทำเพลงในโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าใช้ iPhone หรือ iPad นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำซาวเพลงหลายๆเพลงมาจากแอปนี้เหมือนกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะวันนี้ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์แนะนำมาได้ครับ วันนี้สวัสดีครับ